สวัสดีครับทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไอโจก็จะมาบอกกล่าวอีกหนึ่งรอบครับสำหรับ รถฟอร์ด สุดที่รักของผมนี่ครับ ไอ้เงาะป่าครับกำลังจะเปลี่ยนมือแล้วนะครับเพราะว่ามีคนติดต่อเข้ามาขอซื้อแล้วครับคือน้องต้นครับผมเพิ่นอยากได้รถไปต่อยอดเนาะครับผมเพราะผมดูจากเพจของ joe channel มาครับว่าเออรถสภาพแบบบ้านๆสภาพดีมากเลยก็เลยอยากได้ไปต่อยอดครับวันนี้เราก็นัดดูรถกันครับผมอ่ะ โอเคสวัสดีครับน้องต้น
ครับ
นี่ครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ไปพาไปดูรถสภาพรถให้น้องต้นตรวจสภาพดูเองเลย
ครับผม อ่าได้เลยครับได้เลยครับอ่าเดินเชิญดูเลยครับ
โอเคครับอ่าเชิญเลยครับไป นะครับปกติดูรถเป็นไหมฮะหรือว่าดูตามความชอบ
ก็ ดูตามความชอบครับดูตามความชอบก็ถ้าเกิดรถมันดีก็เอา
อ๋อ อ๋อ
แต่เห็นผมติดตามกับทางช่องพี่โจว่าเห็นลงขายปุ๊บผมก็เลยเออเข้ามาดู
โอเคครับ
เห็นว่ารถมันใช้งานน่าจะคุ้มค่าแหละ
อ่าฮะ
เอาไปต่อยอดได้
โอเคโอเคครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับเครื่องเท่าที่ดู
ก็ดูรถดูดีนะครับดูรถเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไร
อ่าฮะ
นะครับก็โดยรวมสีสวยครับสีเองสวย รถถือว่าใช้ได้ครับไม่มีอุบัติเหตุหนัก
ครับ โอเคครับ ด้านในก็จะนี่แหละครับเดิมๆเลยสภาพเดิมๆหมดครับ
ครับ
ดูจากเอ่อ
ก็ใช้ใช้งานอยู่คนเดียวเนาะมัน
คนเดียวครับ
ครับรถดีครับรถสวย อืม
โอ้สตาร์ทเครื่องดูแล้วครับ
เครื่องก็ดีอะไรก็ดี
ราคาคุ้มค่าไหมครับที่ ผมเสนอไป
ก็ถือว่าเอาได้ครับรับได้
เอาได้ รับได้ใช่ไหม
ถือว่าแบ่งปันกัน
แบ่งไปกันนะ
แบ่งปันกันเอาก็ช่วยพี่โจ
โอเคขอบคุณหลายๆครับมาไกลเลยนะมาจาก
นะครับ มาจากกรุงเทพครับมาจากกรุงเทพเลยก็ขึ้นมาเลยติดตามช่องก็ดูตลอดชอบชอบกินชอบกินเหมือนกัน
กรุงเทพเลยครับ ไม่ โอเคสุดยอดครับ
ชอบกิน ชอบกิน
อ่า
เนาะ
นี่ครับ
ตัวหลังเดิมครับหลังเดิมหมด
หลังเดิม
รถดีอ่ะใช้ได้
บอดี้สวย
เอาไป
วันนี้สวย
บอดี้สวย
นี่
ก็ขอให้พี่โจได้เอาไปรถเอาไปใช้ใหม่นะเอาไปออกคันใหม่
มันใหม่ไปต่อยอด
เอาไปคันใหม่ต่อยอดออกคันใหม่ก็ถือว่าเนาะช่วยช่วยกัน
เดี๋ยวมาติดตามดู โอเค
เนาะ โอเคประมาณ
ไงก็ขอบคุณน้องต้นนั่นแหละที่เข้ามาดูรถให้ก็ติดมีติดต่อมาเยอะอยู่
ได้ครับไงก็ขอบคุณฝากขอบคุณขอบคุณพี่โจอีกทีขอบคุณที่ขอบคุณจริงๆนะครับก็แบ่งปันให้วันนี้ก็ขับกลับ
หลายคน อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค โอเคครับ
นะครับโอเค
อ่า
เดี๋ยวคอยคอยคอยติดตามดู ลูกรักคันใหม่ของของของพี่โจด้วย
ฝากช่อง
อ่า
<laughs>
อันนี้บอกก่อนแล้วผมยังไม่พูดเลยจะบอกก่อนแล้ว
ใช่ใช่
แอบแง้มแอบแอบแง้มแอบแง้ม
แอบย้ำนิดนึงนะครับ ไปยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้กับแค่นี้แหละครับกับน้องต้นครับที่นะเดี๋ยวจะ
โอเคครับ ได้ครับ โอเค
ได้ขับรถไปแล้วยังไงก็มาจากลากันตรงนี้ครับผมไป
ได้แล้วครับโอเค
ปิดกระโปรงเลยเรา โอเคครับ อันนี้กำลังจะออกจากหมู่บ้านแล้วครับ โอ้ทุกคนใจหายวับเลย ตอนนี้ลูกรักลูกแพงกำลังจะไปแล้วครับโอ้ ก็ bye bye ครับผมนี่เดี๋ยว ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่แบบ อัปเดตใหม่ล่าสุดก็จะนำเสนอให้ดูนะครับผมตอนนี้ก็โบกมือลาเงาะป่าก่อนครับผมไปทุกคน